ถามนะครับคำถาม พรรคท่าน พรรคของท่านนะฮะ จะมีนโยบายคุ้มครอง ผู้บริโภคชาวพุทธและอื่นๆ เฉกเช่น ผู้บริโภคมุสลิม <coughs> ให้ได้รับความคุ้มครองสิทธิ์ ให้ได้รับความเป็นธรรม มิให้ต้องถูกละเมิดสิทธิ์ และคืนความยุติธรรมแก่ผู้บริโภคชาวไทยพุทธและอื่นๆ ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ อย่างยั่งยืนอย่างไร วงเล็บกรุณาชี้แจงกลับภายในเจ็ดวัน นะครับนี่คือข้อห้านะฮะ เหลืออีกสองข้อสุดท้ายนะครับ ข้อหก ข้อหกแล้วนะฮะข้อหก ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุล และพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ โดย ระบบการเงินการคลังประเทศ สนับสนุน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ระบบงบประมาณ แผ่นดินก็ต้องสอดรับกับลักษณะการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติทั้งในลักษณะ แผนเชิงยุทธศาสตร์ แผนตามภารกิจ และแผนระดับพื้นที่ มีการรักษาวินัยการเงินการคลัง ภายใต้กรอบความยั่งยืน ทางการคลัง การใช้จ่ายงบประมาณโปร่งใส ปัญหานะครับ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ก่อตั้งและถือหุ้นโดยกระทรวงการคลัง กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีฐานะเป็น รัฐวิสาหกิจ หากแต่ได้รับข้อยกเว้นทางกฎหมายหลายประเด็น ที่ผ่านมาผู้บริหารธนาคารอิสลาม บริหารขาดทุนมากมาย ก่อหนี้ศูนย์จำนวนมหาศาล รัฐบาลนำงบประมาณแผ่นดิน เข้าชำระหนี้เสียหลายหมื่นล้านบาท วงเล็บเกือบแสนล้านบาท และหาผู้รับผิดชอบมาลงโทษมิได้ อีกทั้งยังไม่ต้องชำระภาษี และมีโครงการส่งเสริมการลงทุนการกู้ยืมดอกเบี้ยถูกๆให้เฉพาะผู้นับถืออิสลาม ได้สิทธิพิเศษกว่าคนศาสนาอื่นๆ คำถามนะครับ พรรคท่าน จะมีนโยบายแก้ไข กรณีนี้ ว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง และวิและวิธีการงบประมาณอย่างไร เพื่อมิให้เป็นภาระแก่ประเทศชาติ และประชาชน โดยรวม สร้างความเป็นธรรมแก่สถาบันการเงินอื่นๆลดความเหลื่อมล้ำภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน โดยให้ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นธนาคารการเงินเอกชน กระทรวงการคลังถอนหุ้นออกทั้งหมด วงเล็บ กรุณาชี้แจงกลับภายในเจ็ดวัน นะครับนี่คือต้องการแนวนโยบายข้อหกนะฮะ จากพรรคการเมืองนะครับ